โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการแกะตัว HP Pavilion นะครับ Gaming Laptop นะครับ เป็นโมเดล สิบห้า ซี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์แปดห้า ครับ นี่ตัวนี้นะครับ คือวิธีการแกะผมให้แนะนำใช้ตัวปิ๊กตัวนี้ครับในการแกะนะครับ ค่อยๆแซะนะครับ อันนี้ผมแซะมาแล้วนะครับ แซะตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ครับ แซะตรงนี้นะครับ แล้วก็แซะตรงนี้นะครับ เวลาแซะก็ใช้แบบนี้ครับ แซะแบบนี้ครับ แบบนี้นะนี่ครับ แซะแบบนี้ นะครับ ค่อยๆแซะแบบนี้มาครับ แซะ แซะแบบนี้ แล้วก็แซะแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ค่อยดึงแบบนี้ครับ เนี่ยจะหลุดออกง่ายครับ อ่ะ ผมทำไปแล้ว แต่ผมถือกล้องมือเดียวเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูนะครับ ก็วิธีการแซะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโมเดลตัวนี้ครับ นี่ดูตัวแบตเตอรี่ของเขาครับ ข้างในของเขานะ นี่แบบนี้ครับ จะทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ครับ นี่ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่านะทำการแล้วเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับ ทำการกดตัวนี้ออกลงก่อนนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ อย่าปิดอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วกดนี้ออกนะครับ แล้วถอดฮาร์ดดิสก์นะครับ หมุนสกรูนะครับ สี่ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้มือถือกล้องนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ทำการขันสกรูออกนะครับ ระวังนะครับ ระวัง ระวัง เดี๋ยวเป็นรอยตรงเมนบอร์ดก็จะมีปัญหานะครับ แยกน็อตให้เป็นสัดส่วนครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหัวน่าจะเล็กนะครับ เราต้องเปลี่ยนหัวนิดนึงครับโอเค ก็ทำการถอดออกแล้วครับ ก็ค่อยๆดึงออกแบบนี้ครับ หลังตรงนี้ครับ มันทำการติดบนฮาร์ดดิสก์ครับ เราค่อยๆแกะนะครับนี่ครับ ก็เป็นตัวของ เอช จี เอส ที ครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งเทราไบต์นะครับ โอเค ลูกใหม่ก็คือตัว SSD นะครับ ลองทำการเทป ใส่ดูครับ โอเคทำการเปลี่ยน body ตรงนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการแกะตัว HP Pavilion นะครับ Gaming Laptop นะครับเป็นโมเดล สิบห้า ซี เอ็กซ์ ศูนย์แปดห้า ครับนี่ตรงนี้นะครับคือวิธีการแกะผมให้แนะนำใช้ตัวปิ๊กตัวนี้ครับในการแกะนะครับค่อยๆแซะนะครับอันนี้ผมแซะมาแล้วนะครับ แซะตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับแซะตรงนี้นะครับแล้วก็แซะตรงนี้นะครับ เวลาแซะก็ใช้แบบนี้ครับแซะแบบนี้ครับ แบบนี้นะแบบนี้ครับแซะแบบนี้ นะครับค่อยๆแซะแบบนี้มาครับแซะ แซะแบบนี้แล้วก็แซะแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ค่อยดึงแบบนี้ครับ เนี่ยจะหลุดออกง่ายครับ ผมทำไปแล้วแต่ผมถือกล้องมือเดียวเลยไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูนะครับก็วิธีการแซะแบบนี้นะครับก็จะเป็นโมเดล ตัวนี้ครับนี่ดูตัว แบตเตอรี่ของเขาครับ ข้างในเขานะนี่แบบนี้ครับ จะทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ครับนี่ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่านะทำการ รับเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับทำการกดตัวนี้ออกลงก่อนนะครับเปิดแบบนี้นะครับ อย่าปิดอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วกดนี้ออกนะครับ แล้วถอดฮาร์ดดิสก์นะครับหมุนสกรูนะครับ สี่ตัว นะครับ โอเคเดี๋ยวผม ใช้มือเดียวถือกล้องนี้แล้วกันนะครับอ่ะ ทำการขันสกรูออกนะครับ ระวังนะครับระวังระวัง เดี๋ยวเป็นรอยตรงเมนบอร์ดก็จะมีปัญหานะครับ แยกน็อตให้เป็นสัดส่วนครับ ตัวนี้น่าจะเป็น หัวน่าจะเล็กนะครับเราต้องเปลี่ยน หัวนิดนึงครับ โอเคก็ทำการถอดออกแล้วครับก็ค่อยๆดึงออกแบบนี้ครับ หลังตรงนี้ครับมันทำการติดบนฮาร์ดดิสก์ครับเราค่อยๆแกะนะครับ นี่ครับ ก็เป็นตัวของ เอช จี เอส ที ครับ ฮาร์ดดิสก์ หนึ่งเทราไบต์นะครับ โอเค ลูกใหม่ก็คือตัว SSD นะครับ ลองทำการเทปใส่ดูครับ โอเค ทำการเปลี่ยน body ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ ทำการถอดเรียบร้อยครับ ก็สาย pin ของฮาร์ดดิสก์เป็นแบบนี้ครับค่อยๆแกะแกะนะครับตัวนี้นะนะครับ เราทำการรื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว SSD ลงไปนะครับโอเค ผมทำการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ SSD ลงไปครับ ยังไม่ได้ทำการโคลนฮาร์ดดิสก์ครับ ลองดูว่าเพิ่งแกะมาใหม่ๆครับเสื้อมันมี Windows อยู่ในตัวด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ครับของใหม่ของแกะนะครับ ยังไม่โคลนเลยครับ มี Windows อยู่ในตัวครับเห็นไหมครับ Windows สิบนะครับ โอเคนั้นไม่ทำเราไม่ต้องทำการ Windows ใหม่ครับ ก็ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มี Windows ในตัวนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ลองผลทำการประกอบคืนครับ ยังไม่ทำการลง Windows นะครับนะครับ มี Windows แถมในตัวนะครับ ตัวของ Western นะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัว ห้าร้อย มีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าลองถอดเข้าตัว docking ดูมันมี Windows ในตัวนะครับ โอเค ก็จะทำการประกอบคืนนะครับนี่นะครับ เวลาถอดท่านระวังตรงนี้นะครับ นี่ตรงดึงออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับนี่เป็นได้ครับลองระวังมันจะหักนะครับน็อตมันออกนะครับ โอเค ก็ประกอบคืนครับผม
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.